พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนสวนสนาม เนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหารนะครับ โดยผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกก็เน้นย้ำให้ทุกคนรักษาอุดมการณ์ทำเพื่อประเทศชาติครับ พลเอกเทพพงศ์ทิพยันผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารทั้งชายและหญิง 2,374 คน โดยจัดเป็น 4 กรม 12 กองพันประกอบด้วยกองพันเดินสวนสนามและกองพันวิ่งสวนสนาม เพื่อกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าผู้บังคับบัญชาระดับสูง และแสดงถึงความยึดมั่นในอุดมการณ์ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข รวมถึงเป็นตัวอย่างในการสร้างวินัยพร้อมปกป้องอธิปไตยและร่วมพัฒนาชาติไทยครับ โอกาสนี้พลเอกเทพพงศ์กล่าวว่ากองทัพเห็นความสำคัญเรื่องความพร้อมรบการป้องกันประเทศและความมั่นคงของชาติ นักศึกษาวิชาทหารเป็นหนึ่งกำลังสำคัญของกองทัพที่จะใช้กำลังยามจำเป็นเพื่อป้องกันประเทศ แม้ว่านักศึกษาวิชาทหารต้องศึกษาตามหลักสูตร
จากนั้นนะคะตามมา
และก็ได้รับการยกเว้นในการเข้ารับการตรวจเลือก
สำหรับการฝึกนักศึกษาวิชา ผู้บังคับกองพันได้แก่
ทหารนะครับ ก็สามารถแยกย้ายไปประกอบอาชีพ แต่ว่าต้องระลึกเสมอว่าทุกคนมีสถานภาพ
รวมสถานศึกษา
เมื่อถึงเวลาก็ต้องเป็นกำลังสำรอง จะต้องสำนึกในหน้าที่ที่จะต้องเสริมสร้างกองทัพให้แข็งแรง ขอให้ทุกคนตระหนักว่าที่ชาติเราจะเป็นเอกภาพจนถึงทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษได้เสียสละเลือดเนื้อรักษาไว้ ดังนั้นขอให้ทุกคนช่วยสืบทอดหน้าที่เพื่อคนรุ่นหลังต่อไปครับ